มีใครกำลังเจอปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำไม่สว่างกระจ่างใสสิวฝ้ากระจุดด่างดำมาเยือนเหมือนฝ้ายบ้างไหมคะ ถ้ามีนะคะ วันนี้ค่ะฝ้ายมีเคล็ดไม่ลับมาบอกด้วยนะคะ ว่าทำยังไงค่ะให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาดูสว่างกระจ่างใสแล้วก็ดูดีเหมือนเดิมนะคะ ด้วยนี่เลยท่านา นี่ค่ะ Glow X Hydro Matt หลอดนี้เลยค่ะ เจลครีมเนื้อแมทเวลาทาจะแตกตัวเป็นมอยเจอไรเซอร์ซึมซาบเข้าสู่ผิวของเราเนี่ยไวมากๆทำให้ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ ใช้ไปเรื่อยๆเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ แค่ 2 สัปดาห์เนี่ยก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนเลย และนี่แหละค่ะ ผิวหน้าที่ได้นะคะ จากการใช้ Glow X Hydro Matte ดูสว่างกระจ่างใสสิวฝ้ากระจุดด่างดำที่เคยมีก็ลดเลือนลงไป ใครอยากกู้ผิวคืนมากระซิบดังๆว่าต้องใช้นะคะ